ดูแบบแต่งมาเยอะแล้วนะคะ วันนี้เราพาชมรถเดิมๆกันบ้างนะคะ กับ 4 ประตูยกสูงรุ่น LDA นะคะ รุ่นนี้มีให้เลือกระหว่างเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 840,000 บาทนะคะ ถ้าสีขาวมุกคันนี้นะคะ บวกเพิ่ม 7,000 ค่ะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าเขามาพร้อม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อม daylight แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบ two-tone แบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมล้อแม็กขนาด 17 นิ้วจากโรงงานเลยค่ะ แบบนี้เลย เป็นซี่ 6 ก้านนะคะ ล้อเดิมจากโรงงานยางก็จะเป็น Bridgestone นะคะ เดี๋ยวพาชมภายในกันบ้างนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าติดฟิล์ม 60% ค่ะ แล้วภายในในรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมหน้าจอแสดงผล 7 นิ้วพร้อมกล้องมองหลังตัวนี้นะคะ สามารถเล่น Apple CarPlay ได้ระบบ Android ได้นะคะ โยนภาพหน้าจอใช้งานได้สะดวกสบายได้เลย แล้วก็แอร์ยังเป็นแอร์ธรรมดาอยู่นะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยในรุ่นนี้นะคะ ยังเป็นเบาะผ้าอยู่ ต่อกันที่ด้านท้ายรถนะคะ ด้านท้ายรถรุ่นนี้มาพร้อมไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังแบบ built-in มือจับโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็กันชนท้ายแบบ built-in นะคะ ก็รถเดิมๆก็หล่อได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะทักหาเซลล์จอยได้เลย ติดต่อที่เบอร์โทร 0806601022 นะคะ ก็พาชมแค่นี้ก่อนนะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ